สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบิวตี้ลำเพลิน OFFICIAL นะครับพี่น้องขนาดนี้กำลังตั้งเวทีนะพี่น้อง ทีมงานกำลังขนของลงตั้งเวทีนะ นี่นะครับพี่น้อง เก้าอี้เห็น นี่คือเก้าอี้ ที่จองเต็นท์ให้บอสเนาะ นี่พี่น้อง พีเอดีใส่สูท กำลังยืน กะระยะนะครับพี่น้อง เป็นสาดโฟมเป็นของน้องฟิล์มนะครับพี่น้อง เก้าอี้ก็คือเป็นของจองไว้ให้บอสน้อยนะครับ ไปเหี่ยวก่อน อะไรแม่
วันนี้ต้องเป็นพันธมิตรกันเลย มา
แม่ครัวกำลังเตรียมเครื่องนะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าว
ไปที่นั่น
ป๊าด แฝดพี่อ้อมแอมป่ะพี่น้อง นางเอก MV พี่น้องนี่ เจ๊หอมพี่น้อง นางเอก MV พี่น้อง นางเอก MV เพลงใหม่อีหลานะคะ
มันเป็นนางเอก
นางเอกค่ะ
เป็นแดนเซอร์ค่ะหนู
เขาค่ะ ครูเขาคัดเลือกแต่นางเอกค่ะ
แล้วก็เป็นนางเอกไงหนูเคยไป
น้อง อันนี้คือนางเอก นางเอกดาวรุ่งในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้อง
หนูก็เป็นนางเอกดาวรุ่งค่ะ
ไม่ค่ะ
ดาวเดิน ดาวเด่น
ไม่ค่ะ เจ๊หอมค่ะ
คุณอาจจะยังหนูยังเห็นนู้
จั่งซี้แหละ ขับวนไปวนมาเฮ็ดให้ แต่นี่ขับไปพู้นได้อ้อมไปพู้น ขับวนไปวนมาเฮ็ดให้เขาด่าแล้วบัดนี้ พ่อใหญ่ลอตเตอรี่นี่ก็ได้ เขานอนบัดนี้ จั่งอีการตอกก็ฮ้องด่าแล้วบัดนี้ มื้อนั้นก็จากหัวเว้ย การตองนอนนี่จะ <laughs> ฮ้องด่ารถไอติมแหม
สองหมื่นบาทนี่ค่ะ
ปีบกัน ปีบกันได้กระดอกกระเดี้ยแท้ สการตอง
โอ้คุณแม่
ผัดกะเพราหมู เตรียมตัว พี่น้องนี่นางเอกจะเปิดเตรียมตัวนี่บ่าย 2 โมงถ่าย MV พี่น้อง แต่งหน้า ได้แยกกบผมไว้อยู่บ่ มงกงมงกุฎน่ะ สร้อยคอ
เขามีร้านเอามาให้ ระดับเป็นซึม
เขาบ่แม่นกระจอก
ว่าไปนั่นเด้ อันนางเอกเนาะพี่น้อง นางเอกดาวรุ่งเนาะ เจ๊หอมชุลีนะพี่น้อง อันนี้นี่ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ก่อนสำหรับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ